ประกาศยกเลิกการแสดงไปแล้วสำหรับหมอลำขัวญใจแฟนแฟนแมนจักรพันธ์เรื่องราวสิเป็นจังไดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ หลังจากโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เปิดฤดูกาลคอนเสิร์ต หมอลำขัวญใจแฟนแฟนแมนจักรพันธ์วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ล่าสุดทาง แมนจักรพันธ์ประกาศ ทาง เฟซบุ๊กไลฟ์และก็ใน เฟซบุ๊ก ว่า แจ้งเลื่อนวันเปิดฤดูกาล สำหรับงานวันพรุ่งนี้กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล ปีหนึ่งหมอลำขัวญใจแฟนๆเนื่องจากวันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าบ่อนุญาตให้ทีมงานทำการแสดงได้ ส่วนจะได้วันไหนที่ไหนนั่นแม่นจะแจ้งให้แฟนๆอีกที่นะครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษจริงๆ แม่นและทีมงานพยายามเต็มที่แล้วครับ สำหรับทุกคนที่อยู่ในกลุ่มถ้าได้วันสถานที่แสดงแล้วจะไล่ผ่าน กลุ่มเดิมนะครับ สำหรับแฟนๆคนไหนที่มีความประสงค์จะขอเงินค่าบัตรคืนทักได้ที่เพจซื้อตั๋ว และส่งสลิปได้เลยนะครับ แล้วก็แมนจักรพันธ์ได้ไลฟ์สดในกลุ่มของหมอลำขัวญใจแฟนๆ แสดงความเสียใจที่บ่ได้ขึ้นแสดงสดแล้วก็มี ลูกทีมหมอลำมากล่าวคำเสียใจกันเป็นแถวเนาะครับเสียใจแล้วก็ขอให้สู้กันต่อไปว่าจังซั่นนะครับก็บ่แม่นเฉพาะ วงของแมนจักรพันธ์คนเดียวดอกครับก็มีหลายวงที่ประกาศยกเลิกไปเพราะสถานการณ์ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ เข้ามาในช่วงนี้นะครับเป็นต้นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ประกาศจะแสดงในกลุ่มไลฟ์สดในวันที่สิบห้าคือกันนี่แหละแต่ว่าก็ได้ประกาศ ยกเลิกไปก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดคือทาง แมนจักรพันธ์ก็เพิ่งถูกยกเลิกงานนะครับก็เป็นอันว่างานวันที่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ถูกยกเลิกไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ วงการบันเทิงวงการหมอลำนะครับเฮาก็ฮู้ดีอยู่ว่าช่วงนี้สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บเป็นจั่งใด ได้ประกาศงานไว้แล้วก็บ่สามารถแสดงได้นะครับแล้วก็งานต่างๆที่ทยอยถูกยกเลิกไปกันหลายงานคือกันนะครับแต่ว่าการที่แสดงอยู่ไสก็ต้องไปอัปเดตกันเป็นมือๆไปนะครับสถานการณ์บ่แน่แน่นอนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ